ยังอยู่ที่เรื่องของรถรับจ้างแต่ทีนี้เป็นคิวของแท็กซี่นะคะเอาย้ำแบบนี้ก่อนนะคะแท็กซี่ดีๆก็มีเยอะแต่ว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ลูกค้าเนี่ยเรียกรถแท็กซี่พอขึ้นรถแท็กซี่ไปแท็กซี่คันนี้เอาผ้าไปคลุมมิเตอร์ไว้โดยอ้างเหตุผลว่าไฟสีแดงในมิเตอร์มิเตอร์น่ะมันจะแป๊บแป๊บแป๊บมันแยงตาเขาเขาขับรถไม่ค่อยสะดวกอะและเหตุการณ์มันเป็นยังไงต่อไปดูค่ะ
ลุงเอาผ้าออกหน่อยได้ไหม
อะทำไม แสงมันเข้าตา เออไม่ต้องกลัวไม่ไม่ต้องกลัวพี่จะโกงพี่ไม่โกงอยู่แล้วพี่คือตำรวจ
เปิด ไม่ลุง เปิดไปเลยพี่
ไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว
ผมจะได้รู้ราคาไงไอ้ผ้า
แสงแดงมันเข้าตาครับเออคุณต้องเข้าใจผม
อ้าวผมก็ไม่เห็นพี่
ผมไม่โกงคุณอยู่แล้วเออเชื่อเออ ผมจะโกงคุณไปทำอะไร
ก็ได้เดี๋ยวพี่จอดข้างหน้าเลย
เออได้ จะได้ง่ายคุณ เนี่ยแค่นี้
เออพี่เปิดแค่เปิดแค่นี้ผมก็สบายใจแล้ว
เออผมผมผมไม่ว่าอยู่แล้ว
เออพี่
อืม
อ้าว
เปิดแค่เปิด
อืม
โต้เถียงกัน
ผมก็สบายใจ
คือขึ้นรถไปอ่ะมันก็เกิดความไม่สบายใจแล้วที่การที่คนขับรถอ่ะเอาผ้ามาคลุมมิเตอร์ไว้
มันไม่เห็นตัวเลขราคาไง
มันไม่เห็นตัวเลขราคาอ่ะ
มันขึ้นเท่าไหร่ขึ้นช้าขึ้นเร็วแค่ไหนก็เพื่อความสบายใจของผู้โดยสารเนาะ
อ่ะ ใช่ ใช่เขาก็เลยทักไปแต่กลับกลายเป็นคนขับแท็กซี่เดี๋ยวพี่คนขับแท็กซี่เหมือนจะมีอารมณ์โมโหนิดๆผมจะโกงคุณไปทำไม
อืม อืม
แล้วบอกด้วยนะว่าผมเป็นตำรวจ บอกอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
คือเขาก็เลยบอกพี่ผมก็ไม่สบายใจไงคือ อ้างเหตุผลของกันและกันพูดคุยกันด้วยเหตุผลแต่ว่าสุดท้ายผู้ชายคนนี้บอกไม่ไหวแล้วผมขอลงนะคะคลิปนี้ TikTok เอามาโพสต์เอาไว้นะคะแล้วก็เขียนข้อความมาเจอกับตัวจนได้ในคลิปก็จะได้ยินเสียงผู้ชายซึ่งเป็นผู้โดยสารเนี่ยนะคะโต้เถียงกับคนขับรถแท็กซี่เพราะเขาบอกว่าเขาขึ้นแท็กซี่ไปแล้วเนี่ยเขาไม่เห็นตัวเลขว่ามันรันไปที่เท่าไหร่กี่กิโลเมตรเมตรแล้วเนี่ยเขาไม่เห็นและแถมคนขับรถแท็กซี่บอกว่าเอามาคลุมไว้เพราะว่าแสงมันแยงตาเขาเขามีความรู้สึกว่ามันใช่เหตุผลเหรอมันมันมันเป็นการตั้งคำถามภายในตัวเขานะคะผู้โดยสารเขาก็ย้ำบอกเขามองไม่เห็นตัวเลขจริงๆแล้วเขารู้สึกไม่สบายใจ
แสงแยงตา
ก็เลยขอลงนะคะสุดท้ายผู้โดยสารตัดสินใจลงกลางทางและก็จ่ายค่ารถแท็กซี่ให้ด้วยนะตอนนั้นน่ะที่ลงไปน่ะกดมิเตอร์หยุดไว้ที่เก้าสิบสามบาท นอกจากนี้นะคะเขาเอาเรื่องนี้ร้องเรียนไปที่กรมการขนส่งทางบกเพราะว่า สงสัยในพฤติกรรมของคนขับรถแท็กซี่รายนี้ เจ้าของคลิปเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้เองนะคะแล้วเช้ามากๆด้วยนะก็คือประมาณตีสี่
ฮะ
เขาเรียกใช้บริการรถสาธารณะปกตินะเขาเรียกใช้ผ่านแอปพลิเคชันแต่พอดีงานมันเช้า
อืม
ตีสี่จะออกจากบ้านไงกลัวเรียกแอปพลิเคชันแล้วไม่มารับเขาก็เลยตัดสินใจลงมาจากบ้านลงมาจากคอนโดแล้วก็เลยเรียกแท็กซี่แต่ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะคลิปนี้ชาวเน็ตมาดูเยอะเลยค่ะแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็มองว่า พฤติกรรมของพี่คนขับรถแท็กซี่เนี่ยก็ดูแปลกๆนะดูดูหาคำตอบไม่ค่อยได้แล้วก็ไม่เข้าใจถึงเหตุผลที่เขาแสดงมาว่าไฟสีแดงๆเนี่ยมันแยงตาเขาทำให้เขาขับรถไม่ค่อยสะดวกเลยนะคะ ชาวเน็ตอีกไม่น้อยก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์เกี่ยวกับการขึ้นรถแท็กซี่ในคอมเมนต์แบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ย้ำแบบนี้นะว่าแท็กซี่ดีๆก็มีเยอะเช่นเดียวกันนะคะแล้วเราหยิบยกข่าวนี้มานำเสนอเนี่ยอยากจะให้มองสองฝั่งนะคะพี่ๆคนขับรถแท็กซี่ในฐานะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบริการอะไรที่จะทำให้ผู้โดยสารสบายใจก็อาจจะเป็นสิ่งที่ควรทำไหมตั้งคำถามไว้แบบนี้นะคะส่วนลูกค้าเองเขาก็อยากได้ สิ่งที่ขึ้นไปแล้วสบายใจอืมสบายใจสบายที่จะจ่ายเงินก็มองให้อยู่ตรงกลางแล้วกันจะได้ไปด้วยกันได้
กำลังคิดอยู่ว่าจะมีวิธีการแก้ไขยังไงได้บ้างสมมตินะคุณผู้ชมลองแชร์ไอเดียกันมาได้นะฮะเช่นย้ายไอ้ที่เป็นตัวเลขมิเตอร์
อืม ค่ะ อืม
มาไว้อยู่ล่างๆไม่อยู่ในระดับสายตาเออจะได้ไม่ต้องแยงตาตรงๆหรือว่าใส่แว่นกันแดดกันแสงได้ไหมมันจะช่วยไหมหรือยังไง
อ๋อไม่เห็นไงตรงนี้ใช่ไหม เออ เออเออก็ลองดู
เออถ้าเกิดว่าพี่บอกว่ามันแยงตาพี่พี่แพ้แสงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันอาจจะต้องไปทำอาชีพอื่นที่ไม่ต้องเจอกับแสงไม่ต้องสู้แสงเยอะหรือยังไงลองแชร์ไอเดียกันหน่อยฮะจะได้หาทางออกช่วยกันเผื่อใครเคยเจอลักษณะแบบนี้
ค่ะ ลองแก้ไขปัญหา อืม ค่ะค่ะ ค่ะ